สวัสดีครับ ผมดีเจดอกรักดอกตะแบกนะครับนะเจ้าของรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่งนะครับนะไลฟ์สดจากคลื่นทะเลหมอกบ้านไร่ดอกตะแบกตำบลหนองขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะสามทุ่มถึงห้าทุ่มทุกคืนนะครับผมนะอยากจะขอเชิญชวนนะครับนะฮะศิลปินทุกท่านนะครับนะที่นะฮะมีบทเพลงแล้วนะยังไม่มีเวทีขึ้นนะแล้วก็ยังไม่มีนะรายการที่จะเปิดนะครับผมนะอ่ะรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่งนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมนะอ่ะส่งเพลงเข้ามาเลยนะครับนะดอกรักยินดีนะนะเปิดให้ทุกเพลงนะครับผมนะอ่ะหรือหรือจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะจะบอกให้นะครับผมนะเรากันเองอยู่แล้วนะครับผมนะดอกรักเองนะก็เขียนเพลงไว้มากนะครับตอนนี้ทำไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นเพลงหญิงและและก็ชายนะครับผมนะถ้าหากว่าศิลปินท่านใดสนใจนะครับอยากจะนำไปสานต่อนะครับผมนะก็เข้าไปในช่อง YouTube เลยนะครับนะช่องดอกรักดอกตะแบกนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับผมนะสำลิดแสงเรืองนะครับผมดอกรักจะทำเป็นไกด์ไว้นะครับนะชอบเพลงไหนนะครับนะก็กริ้งกรังติดต่อมาหาอาจารย์ดอกรักได้เลยนะครับผมนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้านะครับผมนะยังไงก็เป็นกันเองอยู่แล้วนะครับนะถ้าหากว่าชอบนะครับผมนะเรื่องอย่างอื่นไม่สำคัญนะครับนะสำคัญที่ใจนะครับขอให้ใจมานะครับนะขอให้ท่านตั้งใจอยากจะเป็นศิลปินนะฮะด้วยใจรักเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่สำคัญครับผมนะยินดีต้อนรับนะครับนะฮะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับนะขอฝากนะครับนะรายการดอกตะแบกบานแล้วรุ่งนะครับผมนะสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับดีเจดอกรักดอกตะแบกคนหัวฟูฟูคนนี้แหละเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ